กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับสองชะนีป่าคือเก่าพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังสิไปหาเห็ดหาเลาะเบิ่งพี่น้องหาไปหาเห็ดกับเฒ่าแม่ ฮะ <laughs> เฒ่าแม่มาจักสิไปหาหยังวะสัน เฮาไปกับเฒ่าแม่สองคนพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เพิ่นอยากไปนำ
จักสิไปหาหยังเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งจักสิได้หยังเนาะ
ในกระตากับตอนนี้ก็มีน้ำอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยน้ำกับกระตา ยังบ่ทันได้ฮอดป่าบ่มันมีเห็ดเนาะแม่ จักสิได้หยังหั่นนะ หากไปหาเลาะเบิ่งเถอะเห็ดออก เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเห็ดสิมีบ่
เขา
เขาเจ้าจน เขาเจ้าคือดำไว้เธอดำแล้วบ่เลย
ดำบางใดนี่ก็แล้ว เขาคือมีน้ำดำเนาะ
เอาแล้วดำตลอด แล้วบ่ได้ผักเลยได้ไหม บ่ได้ผักเลยน้ำดำตลอดเลย เฮาเราบ่มีน้ำดำน้องเอ้ย โลกกาแล้วก็สิไปจูบดำอีกปนกับบ่ตก หึ กำลังย่างสิฮอดป่าแล้วพี่น้องเอ้ย มาหาเราเบิ่งเนาะว่า สิมีหยังสิได้หยัง นี่พี่น้อง กำลังย่างเข้าป่า อันนี้สิเป็นเห็ดเพาะ เห็ดเพาะเนาะ ใส่ หาบางเห็ดเพาะนำเนาะพี่น้อง นี่อันหนึ่งเนาะ กำลังเป็นน้อยๆหนึ่ง ก็ได้สอง นี่พี่น้อง ก็ได้สามพี่น้อง ตอนนี้กำลังอยู่ในโคกในป่าพี่น้องเขามาป่าเป็นที่เรียบร้อย นี่พี่น้อง มาเลาะเห็ดเนาะ จักสิได้เห็ดหยังพี่น้องเห็ดหยังเขาก็เอากันเห็น มาก็เฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย พี่น้องกับพาเพิ่นเมื่อแหละเพิ่นอยากมา ทีนี้ก็เลยต้องมานำ พาเพิ่นมา พาเพิ่นหล่อบ่เฮิงดอกพี่น้อง ย่านเพิ่นเมื่อยเนาะเฮาก็สิพาเพิ่นเมื่อยคือเก่า ตอนนี้เฮาก็เห็นแต่เห็ดเพาะ3-4ดอกพี่น้อง สิได้พอแกงอยู่บ่เห็ดเพาะ3-4ดอกนี่ ป้าขี้ซี่ย่อยพี่น้องเอ้ย ตะกี้กับสนี่ก็หาขี้ซี่นี่ได้พี่น้องขาย ตะกี้น่ะโลหนึ่งเท่าไหร่5 บาทบ่10 บาทตะกี้โลหนึ่ง10 บาท เดี๋ยวนี้โลหนึ่ง40เลยได้พี่น้องขี้ซี่ก็ได้ แพง หลบไปเรื่อยๆ เอาเบิ่งมาส้มมารุ่นน้ำการว่าเฮาสิได้หยัง มื้อนี้ คันแบบนี้ก็คือสิบ่ได้หยังดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่งแล้ว อุ้ยบง บงคนพี่น้อง อันนี้สิเป็นถงหน้าเหือเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบ่ได้เห็ดได้ดำ เขาออกมาทางนี้เขาสิมาหาบางเห็ดเพาะพี่น้อง ถือว่ามี ฝนบ่ตกเนาะพี่น้อง ดินมันก็อยากแห้งแหน่จักหน่อยมันก็บ่อยากเกิดแล้วเห็ดหยังก็ได้ หาทำแม่กันเด้อ สวมกางเกงยีนเก่าๆ ใส่เสื้อตัวลอยเก่าๆยอดผักติ๋วสมงามแต่คุณแม่ แต่บ่มีแนวแกงใส่พี่น้อง งามงาม ป้าพี่น้องเฮ็ดปวกไก่น้อยก็ออก คันเฮ็ดปวกไก่น้อยออกแล้วเดี๋ยวเฮ็ดปวกใหญ่ก็ออกพี่น้องเอ้ย โอ้ยคืออยากบานอยากอันนั้นเบิ่เลยพี่น้อง เห็ดปวกไก่น้อยอันนี้ สนี่ก็สิเก็บเอาเห็ดปวกไก่น้อยนะพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยก็แกงเป็นพี่น้องแกงแซ่บคือกัน ถ้ามีเท่านี้อันก็สิคอย เอาพี่น้อง พอมืออีกข้างนึงเขาก็จับกล่อง ข้างหนึ่งสนี่ก็สิคอยเอา นี่ นี่พี่น้อง พี่น้องนี่แหละ เท่าแม่เพิ่นก็หมักแกงเห็ดปวกน้อยๆเด้อพี่น้องเลย คันได้แบบน้อยหนึ่งก็สิให้เพิ่นเมื่อแกงจืดๆกิน น้องเก็บแล้วเป็นที่เรียบร้อย เห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเลย อย่างมาหาแม่ใหญ่จื้นพี่น้องเลย ใหญ่จื้นได้บ่
โอ้ยหากับบ่มี
บ่มีบ่ บ่มีว่าซั่นพี่น้อง
นี่ก็ออกที่นี่
พี่น้อง มาพ่อก็มาพ่อเฮ็ดเถาๆพี่น้องเอ้ยกินบ่ได้ดอกแน่นี่เนาะแม่ สิพาแม่ใหญ่จื้นเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย ได้อันเฮ็ดปวกไก่น้อยแล้วก็ได้ผักติ้วยอดงามๆนี่แหละสะออนแล้วก็สนี่ก็เก็บเอา
มาใส่ ได้พี่สังเลยนี่
มาใส่ยาย้
โอ ย ได้พี่สังเลยฮะก็ได้เฮ็ดพอน้อยหนึ่งนี่ล่ะ
สิพายายเมื่ออะไรพี่น้องยันมันอากาศมันร้อนยันยายเมื่อย
น่ะเฮ็ดพอก็ได้
ใช่ยาย
ฮะก็ได้เท่านั้น
เมื่อไรเจ้าอนากินเด้อเจ้าเอง ให้เพิ่นแบบว่า ให้เพิ่นแกงจืดๆนะพี่น้องพอเพิ่นอยากเขาก็เลยมากับเพิ่น
นี่เฮ็ดพอ
ให้เพิ่นกินซา ใช้คุณแม่ เห็นนะพี่น้อง พอดีเลยถ้วยหนึ่งทั้งน้ำทั้งตอนใส่น้อยนะพี่น้อง เท้าแม่เพิ่น แกงใส่ผักติ้ว
เฮ็ดพอก็โอ้ยดอกใหญ่แท้
จืดๆแม่ พี่น้องมันแต่ดอกยังไง ไปซ้ำนี่เลยพี่น้องเลยเจ้าสีเขียวหมากก่อนว่าจังอย่างเมื่อ
บ่ได้เขี้ยวแล้วแม่บ่ได้ท่านในเมื่อได้แม่สิเลาะไปเรื่อยๆสิเลาะขึ้นวางเทิงพุ่น
เอา เมื่อแล้ว มันบ่มีดอกคุณแม่
บ่มีก็สิไปส่องเบิ่งเถื่อมันได้เอ้ย
ป้าเมื่อนะอากาศมันร้อน สิคุมเราเมื่อพี่น้องเลย อากาศมันร้อนแล้วบ่
คุ้มเมื่อกับบ่เมื่อนะสิไปส่องเบิ่งบอนเคยเอานะ
อยากให้เท้าแม่ป้ายต่อนะ เคยเอายังบ่มีมันไปได้ออก
ไปส่องเบิ่งบอนเคยเอาซะก่อนพี่น้องเอ้ย ตัวกะตัวโลดสิตัวว่าคุ้มเมื่อกับบ่เมื่อสิไปส่องเบิ่งบอน
<laughs>
ให้มันหายสงสัยเมื่อกับเมื่อนอนอยู่เตียงเอ้ยจะว่าจัง ออกลายบ่จังหันประมาณ ไปส่องเบิ่งคืดแต่หน้าหมองเดียวนะสิไปให้มันเละซะ
อ่ะ ว่าพี่น้องเขาก็สิพาพี่น้องเมื่อแล้วแหละ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชะนีป่าหน่อยเด
สบายดี พี่น้อง้สบายดี
อ สบายดี